นะคะขอพูดสักรอบ
ค่ะจุดประสงค์หลักของการจัดโครงการคืนดูดาวกับรอยเท้าขนฟูในครั้งนี้นะคะ ก็คือเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว ซึ่งจะขยายตัวออกไปในกลุ่มของกลุ่มคนรักสุนัขหรือกลุ่ม Pet Parent นะคะ ซึ่งมีการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มศักยภาพที่พร้อมออกเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ในการที่จะดูแลน้องน้อยของเขานะคะ หรือลูกรักของเขานะคะ แล้วก็ออกเดินทางไปเพิ่มประสบการณ์ในการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันในพื้นที่ในภูมิภาคภาคกลางค่ะ
ทำไมถึงเลือกภาคกลางเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการนี้
ค่ะในจังหวัดนำร่องของภาคกลางเนี่ยเราเลือกในพื้นที่สุพรรณบุรีนะคะ กาญจนบุรีราชบุรี แล้วก็เพชรบุรีนะคะ ซึ่ง เป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นลักษณะของการแคมปิ้งนะคะรองรับพฤติกรรมนะคะ ความซุกซนนะคะ ความน่ารักของตัวสัตว์เลี้ยงนะคะของทุกท่านนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้เองนะคะ ในระยะทางที่ไม่ไกลเกินไปนะคะ จากกรุงเทพออกไปสู่ในจังหวัดต่างๆนะคะ ก็น้องๆก็ยังไม่ทันที่จะได้เพลียนะคะ ยังมีความสุขความสนุกกับเราได้ในตลอดทริปค่ะ
น้องๆแล้วก็เจ้าของน้องๆค่ะ จะได้พบไฮไลท์อะไรบ้าง
ค่ะสำหรับในไฮไลท์ในกิจกรรมที่กาญจนบุรีวันที่ 18 มกราคมนี้นะคะ นอกจากที่ทุกท่านนะคะจะได้ร่วม คืนดูดาวตามชื่อเลยค่ะ ท้องฟ้ามืดนะคะ เราสามารถไปนั่งนับดาวกับน้องๆนะคะ ให้ดวงดาวเนี่ยโอบล้อมเรานะคะ แล้วก็ ยังมีกิจกรรมนะคะที่รองรับทุกท่านอยู่ในกลุ่ม Pet Parent นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำอาหารนะคะ การทำของเล่นที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ทำมาจากธรรมชาติ หรือจะมีคลาสโยคะนะคะสำหรับ กลุ่มคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะขออนุญาตเรียกเป็นกลุ่ม Pet Parent นะคะ หรือจะมีกิจกรรมดีๆ อีกในหลาย ๆ กิจกรรมที่รองรับทุกท่านอยู่ในพื้นที่ที่ปาท่องโก๋แคมปิ้งค่ะ
นอกจากน้องหมากับน้องแมวแล้วสามารถนำสัตว์อื่นๆที่สะดวกในการเดินทางไปด้วยได้
สามารถนำไปได้ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคำว่าขนฟูเป็นแค่ตัวแทนของสัตว์เลี้ยงนะคะ จริง ๆ แล้วทุกวันนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงแสนรักของทุกท่านที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยมีมากกว่าน้องหมาน้องแมวนะคะ ท่านสามารถนำพาไปได้ แต่ขอนิดนึงค่ะว่าอาจจะต้องดูแลในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ หรือการ ดูแลน้องๆนะคะ เพื่อไม่ให้ไปรบกวนนะคะ ให้น้องๆเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างสนุกสนานค่ะ
การลงทะเบียนหรือมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้าง
สำหรับทริปนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมที่ปาท่องโก๋แคมปิ้งกับเราได้ แต่ในบางกิจกรรมนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้มากสำหรับทริปนี้นะคะ ก็ไปพบเจอกันได้เลยค่ะ ไปร่วมสนุกกันได้ค่ะ
ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมอะค่ะนอกจากประสบการณ์ที่แตกต่างจากการท่องเที่ยวทั่วไปแล้ว จะมีอะไรพิเศษที่แบบสามารถแบบดึงดูดเพิ่มเติมอยากให้ช่วย
<laughs> ความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่ได้นำเรียนใน moment ของการที่เราอยู่ร่วมกันนะคะ กับสัตว์เลี้ยงแสนรักที่เป็นประหนึ่งเหมือนหนึ่งในครอบครัวของเราแล้วเนี่ยทริปนี้ในเส้นทางท่องเที่ยวค่ะ เราได้ใช้ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่ทุกท่านควรจะต้องไปเปิดประสบการณ์ต้อนรับด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของ ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเช้า พาน้องๆขึ้นไปที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ มีต้นกัลปพฤกษ์นะคะ ตลอดเส้นทาง ดอกไม้สีชมพูนะคะ เป็นต้นกัลปพฤกษ์ที่เป็นเขาเรียกว่าไม้มงคลนะคะ เป็นไม้ที่สามารถอธิษฐานนะคะ เสริมเติมความสุขให้กับเรานะคะ แล้วก็น้องๆได้นะคะ หรือแม้แต่บรรยากาศรอบข้างของเราเนี่ยก็จะสามารถเติมความสุขเติมเต็มความสมบูรณ์ของครอบครัวนะคะทำให้สามารถเป็น grand moment สำหรับทุกๆท่านที่ออกเดินทางท่องเที่ยวในทริปนี้ร่วมกันค่ะ
โครงการนี้มีเป้าหมายเปลี่ยนแปลงอะไรในวงการท่องเที่ยวบ้านเราบ้าง
จริงๆ แล้วเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ที่ค่อนข้างมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการเติบโตนะคะ ในกลุ่มของคนที่เดินทางท่องเที่ยวพร้อมกับสัตว์เลี้ยง และอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อสักครู่ตอนที่บนเวทีได้บอกไปแล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของพฤติกรรมในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ การที่เราออกไปท่องเที่ยว เราได้เห็นความสุข เราได้เห็นธรรมชาติที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรา จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความต้องการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆ ให้คงอยู่แล้วเรายังไปเที่ยวได้อีก หรือแม้แต่จะส่งมอบส่งต่อประสบการณ์นี้ให้กับคนรอบข้างเราเพื่อนเราหรือคนอื่นๆนะคะ ได้เข้ามาสัมผัสนะคะ สิ่งแวดล้อมที่ยังสมบูรณ์แบบรองรับความเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวแล้วก็จะสร้างความประทับใจให้กับทุกๆท่านได้ค่ะ
หากอีกคำถามเดียวนะคะหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จแล้วจะมีการต่อยอดจัดเพิ่มไหมหรือไปในทิศทางไหนเพิ่มเติม
ก็ยังมีการต่อยอดโครงการแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาไปสู่ในภูมิภาคอื่น ๆ หรือแหล่งท่องเที่ยวอื่น ๆ นะคะ เพราะว่าผู้ประกอบการในมุมของ Pet Friendly เนี่ยก็มีการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็สามารถรองรับได้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมที่พักที่นอกเหนือจากตัวแคมปิ้งนะคะ ตัวคาเฟ่ตัวร้านอาหารนะคะ หรือแม้แต่ปั๊มน้ำมันหรือแหล่งท่องเที่ยวระหว่างทางตอนนี้เนี่ยการความพร้อมของกลุ่ม Pet Friendly ของผู้ประกอบการเนี่ยค่อนข้างขยายตัวมากขึ้น ก็คิดว่ากิจกรรมดีๆ แบบนี้ น่าจะมีโอกาสที่จะเพิ่มและขยายตัว แล้วก็รองรับการท่องเที่ยวและการส่งเสริมการท่องเที่ยวในกลุ่มของ Pet Parent มากมากขึ้นค่ะ
ฝากช่องทางลงทะเบียน อ๋อ
จะสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะเกี่ยวกับการใช้จ่ายของกลุ่มเนี้ยค่ะคาดว่าประมาณเท่าไหร่
คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวในทริปหนึ่งถ้าในปกติที่เราไปเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะ ในกรณีที่มีการพักค้างคืน แต่ถ้าเผื่อเรามีกลุ่มน้องๆไปด้วยเนี่ย กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่ม Pet Parent นี้ยินดีที่จะจ่ายเพิ่ม ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะเพิ่มจากการเดินทางท่องเที่ยวโดยปกติเนี่ยอีกประมาณเกือบ 20%สำหรับค่าใช้จ่ายที่รองรับน้องๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางการเติบโตและความพร้อมในการจ่ายเงินนะคะเพื่อการท่องเที่ยวสำหรับกลุ่ม Pet Parent เนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็มีแนวโน้มมีทิศทางที่ค่อนข้างดีมากค่ะ
มีพี่สื่อมวลชนท่านใดถามเพิ่มเติมไหมคะ งั้นขออนุญาตฝากคำถามสุดท้ายว่าคนที่สนใจจะลงทะเบียนได้ที่ช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างฝากนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ท่านที่สนใจนะคะก็สามารถรับข้อมูลข่าวสารหรือลงทะเบียนได้ที่เพจ Facebook ของ Pet Friendly Thailand Official นะคะก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาร่วมทริปนะคะ ร่วมสนุกร่วมเส้นทางกับทางภูมิภาคภาคกลางค่ะ
ค่ะอินเสิร์ตภาพของ สักครู่นะคะ พี่อินเสิร์ตเสร็จแล้วบอกด้วยนะคะ